คอมเข้ามาแล้ว
อ้าว จกจกจก พวนน่ะคักหลาย
พัดลมพัดลมใหญ่ก็มีนะครับ พัดลมใหญ่ โคเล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  โคเลแล้วก็คำแล้วก็โคเลโคเล
ครบไปแล้วเนี่ย
โคเลโคเลแล้วก็คำแล้วก็โคเลโคเล
ครบแล้วเหรอ อ้าวก็แล้วเปิด ว้าย
กับ กระเป๋าก็เหลือนะครับเหลือหมดทุกอย่างของใหญ่นะครับเหลือทั้งนั้นเลย
เอาเอาเอา เอา
นี่ไม่ให้หนูรุ่นเลย บ่มีให้รุ่นเลยไอ้มากบ่เก่งว่ะ
คอยจะไอ้
โอ้ยมานี่ไม่ให้รุ่นจังอันเลย
ผู้ใดได้น้ำปลาร้าแล้วไปหาผู้ใหญ่บ้านเด้อ ผู้ใดได้น้ำปลาร้าไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านสิมีของแถมให้